เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมนี่ครับใครกำลังมองหานะครับผม Mitsubishi Triton อยู่นะครับผมมีเข้ามาแล้วนะครับคันนี้เลยเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับผมเป็นรุ่น สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับเป็นแคปยกสูงนะครับผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ก็จะพานะครับคุณลูกค้านะฮะมาไล่ดูนะครับรอบคันเลยนะครับภายนอกภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมราคาไม่แรงด้วยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูตัวราคาก่อนเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ราคานะครับตั้งขายจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมโฉมปีสิบแปดนะครับเลขไมล์เนี่ย สองหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับผมอ่าไมล์น้อยด้วยได้ปีไม่ลึกด้วยราคาไม่แรงด้วยนะครับผมแล้วก็ Mitsubishi เนี่ยนะครับก็เรื่องของเครื่องยนต์เครื่องยนต์ต่างๆของเขาเนี่ยก็เรื่องของความคงทนเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวไททันเนาะก็ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็คลิปนี้ห้ามพลาดเลยก็ตามผมมาดู option กันเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นอ่าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์หลอดเดียวเลยนะครับสูงต่ำนะฮะในหลอดเดียวกันเลยนะครับพร้อมกับตัวไฟ daytime นะครับนี่จะเป็นคิ้วอยู่ท่านตรงนี้นะครับผมอ่ามีไฟ daytime ให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะครับผมอ่าไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ในตัวของตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยสังเกตว่าตัวคิ้วโครเมียมของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นเขาควายเลยนะครับผมซ้ายขวานะครับก็ดูดุดันสวยงามนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าเป็นแบบเป็นรูปตัว C เป็นเขาควายนะครับซ้ายขวาเลยนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับทำมาได้ดูสวยงามทีเดียวนะครับผมส่วนตัวกระจังหน้าที่เป็นตัวตะแกรงของเขาก็จะเป็นรังผึ้งปกตินะครับผมเนี่ยเป็นสีดำด้านเนาะอ่าข้างบนก็จะเป็นคิ้วนะครับสีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีบรอนซ์เงินเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับผมอ่าโลโก้ก็เป็นโครเมียมตรงกลางนะครับผมต้องบอกว่ากระจังหน้าของตัวโฉมเนี้ยทำมาได้ค่อนข้างจะดูแบบอ่าดุดันนะดูแบบว่าใหญ่ๆดีเนาะสำหรับตัวนี้นะครับมาต่อกันเลยนะครับด้านข้างนี่ด้านข้างมีการตีโป่งซุ้มล้อมาให้เป็นคิ้วแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูมุมนี้ด้วยนะอ่ามีการตีโป่งซุ้มล้อมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นแม็กเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะฮะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสภาพกริบๆเลยนะครับเนี่ยช่วงล่างต่างๆเนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ นี่สนงสนิมไม่มีเลยนะครับคัสซีต่างๆก็ ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับผมอ่าตัวสูงก็ต้องมีบันไดข้างให้อยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวพาไล่ต่อกันเลยนะครับกระจกนะครับมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมนะครบถ้วนนะครับแล้วก็ตัวเบ้ารองมือจับนะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับเดี๋ยวตัวเบ้ารองมือจับกันรอยเนี่ยนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมอ่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะเก่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมอ่าก่อนที่จะเข้าดูข้างในมาดูข้างหลังกันก่อนนะครับ นี่เห็นไหมฮะคัสซีต่างๆยังกริบอยู่เลยนะครับผมนี่มายังกริบอยู่เลยนะสภาพดีแบบว่าโดยรวมดูดีมากนะครับคันนี้ด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับผมนะให้ดูด้วยนะครับนะนี่ต่อกันเลยนะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายของเขาเนี่ยโคมภายในจะเป็นรมดำนะเห็นไหมจะเป็นรมดำตัดด้วยโครเมียมนะครับทำมาได้ดูสวยงามนะครับผมดู match เลยนะครับสำหรับตัวสีขาวนะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัว อ่า ไฟเลี้ยวนะครับกับตัวไฟถอยกับตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นอ่าหลอด multi-reflector นะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับแต่ว่าตัวไฟเบรกของเขาหรือว่าตัวไฟส่องกลางคืนเนี่ยตัวเนี้ยของเขาจะเป็นอ่าหลอดนำแสงเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมอ่าตัวด้านข้างนะนี่ด้านหลังเนี่ยมองข้างๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเหมือนเป็นปีกออกมานะอ่าเป็นตัวชุดตกแต่งของเขาเนาะ liner นี่ก็เป็น liner แท้ด้วยนะจากโรงงานนะครับของ Mitsubishi Motor นะครับผมด้านหลังก็มีไฟเบรกดวงสามนะครับอยู่ที่ตรงอ่าฝาท้ายกระบะนะครับอ่าสังเกตหลายๆรุ่นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตรงตรงส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยตรงหลังกระจกเนี่ยเนาะแต่ว่ารุ่นนี้เขาเอาไว้ตรงกระบะหลังเลยนะครับแล้วก็ตัวเบ้าดึงเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับติดตั้งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้ของตัว Triton นะฮะอ่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าทำมาได้ดูสวยสดงดงามทีเดียวนะครับยิ่งเป็นตัวแคปเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะเขาเป็นรถยนต์ที่ใช้งานได้กว้างขวางนะฮะเป็นรถยนต์เชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับใช้ขนของนะครับใช้ทำมาหากินนะครับเป็นรถประจำบริษัทนะครับรถประจำบ้านยังไงก็ได้นะเพราะว่ามันใช้งานได้กว้างขวางนะสำหรับตัวรถแคปมันขนของได้เยอะเนาะอ่าส่วนใครต้องการพื้นที่ใช้สอยที่เป็นห้องโดยสารกว้างๆหน่อยก็ต้องเป็นตัวสี่ประตูนะครับจุดประสงค์มันก็จะต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าตัวสี่ประตูมันก็จะได้กระบะหลังที่แคบมาหน่อยนะครับผมอ่าแต่ก็จะแลกมาด้วยพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขึ้นทีนี้มาดูในส่วนห้องโดยสารของตัวแคปกันบ้างดีกว่านะครับ อ่าเปิดมาเลย นี่ตัวนี้ก็เปิดแคปได้นะครับรถกระบะรุ่นใหม่ๆก็รุ่นเก่าก็เหอะนะเปิดแคปได้ทุกคันอยู่แล้วนะครับนี่ก็จะเปิดมาให้ดูมิตินะครับของพื้นที่ใช้สอยภายในนะครับว่ากว้างขวางอะไรยังไงบ้างมีอะไรบ้างเนาะก็นี่เลยตรงแผงประตูเนี่ยรุ่นนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะมีแค่ตัวสวิตช์กระจกธรรมดานะครับผมอ่าส่วนกระจกข้างเนี่ยเขาจะปรับตรงนี้นะครับอ่าปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับผม รุ่นนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับยังไม่ใช่ push start นะครับถ้าเป็น push start มันจะอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งเนี่ยเขาจะมีช่องมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจไขปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นอ่า smart key นะอ่าก็คือเป็นรีโมทนั่นแหละนะครับผมเป็น keyless นะครับผมอ่าส่วนตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะฮะเชื่อมต่อกับตรงหน้าจอนะครับหน้าจอนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะอ่ามาพร้อมกล้องมองหลังนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ก็รุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นแอร์อัตโนมัติด้วยนะครับผมแอร์ auto นะฮะอ่าส่วนเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed แล้วนะครับผมอ่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นช่องวางแก้วปกตินะครับช่องวางแก้ววางของไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะรุ่นนี้เป็นตัวเบาะผ้านะยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับผมนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะบางทีเราออกไปอยากได้เบาะหนังก็ไปติดตั้งเพิ่มได้หรือว่าไปซื้อตัวคลุมหนังมาก็ได้นะก็ประหยัดงบประมาณดีนะครับผมเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็ประหยัดได้ก็ประหยัดเอาเนาะอ่ะนี่ด้านหลังนะครับก็ ตัวเบาะ cab เนี่ยของเขาเป็นเบาะหนังนะอ่าเบาะ cab เป็นเบาะหนังแต่พนักพิงเนี่ยก็เป็นผ้าปกติตามรุ่น standard ของเขาเลยนะครับที่ cab เนี่ยมีเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับที่ cab เนี่ยมีตัวลำโพงมาให้ด้วยนะนี่ซ้ายขวาเลยนะครับเท่ากับว่าคันนี้มีลำโพงหกจุดนะเพราะว่ามีอ่าที่ประตูหน้าเนี่ยฝั่งละสองก็คือนี่ล่างหนึ่งแล้วก็ตรงด้านบนอีกหนึ่งนะครับซ้ายขวาเลยนะครับคันนี้มีลำโพงหกจุดนะครับอ่าเปิดเสียงสุดนี่สั่นหูดับกันเลยทีเดียวนะครับผมนะคันนี้ใครสนใจก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าก็ราคาไม่แรงด้วยแล้วก็ตัวไททันเนี่ยเราต้องบอกว่ามีเข้ามาน้อยนะค่อนข้างจะได้มาน้อยนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Triton นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะเครื่องยนต์ก็เท่ากับตัว Revo เลยนะครับผมเรื่องกำลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยครอบคลุมนะครับขึ้นเขาลงเขาบรรทุกหนักบรรทุกเบานี่ก็ เครื่องยนต์คันนี้เอาอยู่อยู่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับรถเดิมๆไม่เคยมีชนหนักนะครับผมอ่าเรื่องรอยขีดข่วนเนี่ยครับรถมือสองมันต้องมีอยู่แล้วนะเล็กน้อยต้องไม่โกหกว่ารถไม่มีรอยขีดข่วนอันนี้ขี้โม้แน่นอนนะครับผมมันก็ต้องมีเป็นธรรมดานะครับรอยขีดข่วนตรงจุดนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราดูแลให้เราเก็บงานให้หมดอยู่แล้วก่อนส่งมอบนะครับผมน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์ของเหลวต่างๆเราดูแลให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่าหากสนใจ Mitsubishi Triton นะใครกำลังมองหาอยู่นะครับโฉมนี้ก็ มีเข้ามาแล้วนะครับก็ติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สองนะฮะ สอง หก เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมอ่าที่สำคัญนะครับก่อนจากกันไปนะครับวันนี้ก็ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กรเพชรยนต์ด้วย นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมเวลาลงคลิปใหม่ๆเลยนะครับผมเผื่ออาจจะมีรถที่คุณลูกค้าสนใจอยู่ก็ได้นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ อ่าต้องลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมก็วันนี้ก็แวะมารีวิวรถเข้าใหม่เนาะอ่าเผื่อใครกำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็โอกาสหน้าผมจะกลับมาในรถรุ่นไหนอีกนะครับก็คอยกดรับอ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เลยนะครับผมนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ